สวัสดีครับ ปู่ทรพาเที่ยว สำหรับคลิปนี้ EP ที่ 1 จะพาท่านไป เที่ยววัดราชบูรณะ จังหวัดพิษณุโลก สำหรับวัดราชบูรณะ เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำน่านนะฮะ เป็นวัดเก่าแก่ โดยทราบจากศิลาจารึก ที่เขียนบอกเอาไว้ว่ามีการ บูรณะ ในสมัยพญา ลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย โดยมีอายุรวม กว่าพันปี ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ติดกับวัดใหญ่ นางพญา ซึ่งจะมีเจดีย์หลวงขนาดใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ เจดีย์หลวงนี่เป็นทรงลังกานะ เมื่อขับรถ ผ่านด้านหน้าก็จะเห็นเด่นสง่านะ นี่คือเจดีย์หลวงนะฮะ ข้างๆเจดีย์หลวงนะฮะ จะมี องค์ ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมานะ องค์นาคราชนะ ก็ สำหรับผู้ที่ ศรัทธานะ มีความเชื่อก็ ไปขอพรกันจุดนี้นะฮะ แล้วก็ ให้ดูว่านี่ทรงเจดีย์ครั้งหนึ่งเนี่ย สวยงามทีเดียวนะฮะเนี่ยเก่าแก่ อายุ เชื่อว่าพันกว่าปีนะ นี่คือ ส่วนยอดนะส่วนยอด นี่จุดเช็คอินนะฮะเนี่ยถ่ายรูป บริเวณนี้ วัดราชบูรณะวิถีชุมชน คนพิษณุโลก พอเข้าไปในวัดเราก็เจอ ร้านค้านะ หลากหลายร้านนะ โรงทานก็มีนะมีทั้งโรงทานและร้านค้า อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพรเจดีย์หลวงวัดราชบูรณะ ตรงนี้ก็จะเป็น ไผ่เงินไผ่ทองนะสำหรับ ค้ำโพนะค้ำต้นมหาโพธิ์นะ ค้ำศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปนะความเชื่อนะ ค้ำดวงค้ำ ธุรกิจการงานอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่ ตรงนี้จะเป็น ลอดโพงโพนะ ไม่ใช่ลอดต้นโพลอดกิ่งโพลอดโพงโพมันจะมี เดี๋ยวคอยดูนะว่ามันจะเป็นโพงแบบไหน จะเป็นโพงแคบๆนะ จำกัดขนาดด้วย ขนาดคนลอดนะนี่ ก่อนจะขึ้นต้องดูไซส์ก่อนนะนี่ ไซส์เล็กๆเข้าได้อยู่ <laughs> ถ้าไซส์ใหญ่ ลอดไม่ได้ ติด <laughs> นี่ลอด นี่คือบันไดลงนะ ลอดมาแล้ว ลงบันไดลง จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุด รับบัตรคิวแล้ว ลงหน้าทองนะ แล้วก็จุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไหว้หลวงพ่อในวิหาร นะครับผม ใน พระวิหารหลวงของวัดราชบูรณะ ซึ่งจะประดิษฐาน พระประธานนะหลวง นามว่าหลวงพ่อทองดำนะ หลวงพ่อทองดำเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ลงรักปิดทองปางมารวิชัย ซึ่งเป็นฝีมือช่างพิษณุโลก ซึ่งสังเกตได้ที่นิ้วจะยาวเท่ากัน4 นิ้ว พระพุทธรูปมีลักษณะคล้ายองค์หลวงพ่อ พุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร องค์พระประธานหลวงพ่อทองดำนี้ จะอยู่ภายในวิหาร หลวงของวัดราชบูรณะซึ่งมีการสร้างแบบสถาปัตยกรรมศิลปะสมัยสุโขทัยทรงลง 9 ห้อง ผู้คนที่ทยอยกัน เข้ามา กราบนมัสการขอพรนะครับผม ตาม ที่ตนปรารถนานะ ของเก่าโบราณภายในตู้ นี่เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับผม จิตรกรรมฝาผนัง สีก็จะจางๆนิดนะครับ จระเข้เนี่ย จระเข้สตาฟ เราออกจากวิหารเราก็ ไปที่โบสถ์นะฮะเพื่อไปนมัสการ หลวงพ่อทองสุขในพระอุโบสถ หลังคาวิหารกับหลังคา โบสถ์อะให้สังเกตที่ หลังคานะครับผม ก็จะต่างกันที่โบสถ์นะฮะหลังคาโบสถ์จะเป็นพญานาคสามเศียร ส่วนที่ วิหาร นะครับจะเป็น นาคเศียรเดียว นี่คือภายในอุโบสถนะฮะ ก็จะมี ภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวรามเกียรติ์ ตอนทศกัณฐ์สั่งเมือง ที่มีความงดงามและเปี่ยมด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่ก็มีบางภาพที่ เสื่อมไปตามสภาพกาลเวลานะครับผม ก็เป็นภาพ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะต้อง บางภาพก็ชัดนะเป็นภาพเก่าแก่ทีเดียว สำหรับหลวงพ่อทองสุขนั้นซึ่งเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะฮะ ศิลปะสมัยสุโขทัย ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีก่ออิฐถือปูน ชั้นล่าง เป็นฐานเท้าสิงห์สองชั้น ชั้นบนสุดเป็นฐานบัวคว่ำบัวหงาย ปิดทองประดับกระจก บริเวณโดยรอบอุโบสถนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวมาต่อกันใน EP ที่ 2 นะฮะ เราจบกันด้วย ภาพนี้นะฮะ